ก็ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เองค่ะทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งและประมงจังหวัดเชียงใหม่ก็ยืนยันค่ะว่าปลาแม่น้ำกกในพื้นที่อำเภอแม่อายปลอดภัยนะคะ พบสารปรอทในระดับไม่เกินมาตรฐานสามารถอุปโภคได้ค่ะ นายอาวีระภัคมาศผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งสรุปผลการแก้ไขปัญหาน้ำเสื่อมโทรมและสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกพื้นที่จังหวัดเชียงรายและอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยเน้นย้ำถึงสถานการณ์คุณภาพน้ำและสัตว์น้ำขณะที่สำนักงานประมงจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันผลการตรวจปลาในแม่น้ำกกอำเภอแม่อายพบมีสารปรอทแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยต่อการบริโภค
ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งนะครับให้ข้อมูลว่าหลังจากที่นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะครับไปติดตามการดำเนินการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกในพื้นที่เชียงรายแล้วก็ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีประชาชนห่วงกังวลกับการขุดลอกแม่น้ำกกนะครับเพราะว่าจะมีการนำตะกอนที่อาจจะปนเปื้อนสารหนูมาขึ้นมาไว้บนฝั่งเนี่ยจะมีการปนเปื้อนหรือไม่อย่างไรก็มีการสั่งให้ตรวจสอบเพิ่มเติมหาแนวทางแก้ไขเพื่อให้ประชาชนมั่นใจนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านผอ.สำนักงานสิ่งแวดล้อมกันหน่อยครับ
ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านได้สั่งการนะฮะเนื่องจากว่า มีพี่น้องประชาชนกังวลว่า ขณะนี้แม่น้ำกกในหลายพื้นที่หรือแม่น้ำสายในหลายพื้นที่มีการขุดลอกตะกอนเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะฮะตะกอนที่ขึ้นมาเนี่ยมีสารหนูปนเปื้อนหรือไม่นะครับทาง ท่านก็ได้สั่งการให้กรมควบคุมมลพิษนะครับเข้าไปตรวจสอบและหาวิธีในการจัดการในประเด็นดังกล่าวเนี่ยทางกรมนะครับก็เข้าไปเก็บตัวอย่างนะครับว่าตะกอนดินที่อยู่บน ข้างแม่น้ำข้างลำน้ำนะครับมีการปนเปื้อนหรือไม่แล้วก็ ก็จะนำสู่วิธีการในการจัดการ
นายอัมพรศักดิ์เสประมงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเปิดเผยว่าสำนักงานประมงจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่จัดเก็บตัวอย่างสัตว์น้ำประเภทปลากดเหลืองปลากดคังปลาตะเพียนขาวจากแม่น้ำกกในพื้นที่บ้านแก่งทรายมูลหมู่ที่สิบสี่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเป็นจุดใกล้เคียงกับจุดสำรวจหลักของกรมควบคุมมลพิษเพื่อนำไปตรวจสอบสารปนเปื้อนประเภทโลหะหนักซึ่งผลการวิเคราะห์ค่ะพบสารปรอทในปริมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมในขณะที่แคดเมียมสารหนูและตะกั่วไม่พบเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้นะคะจึงมั่นใจได้ว่าปลาจากแม่น้ำกกในพื้นที่อำเภอแม่อายมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคการดำเนินการดังกล่าวก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่และผู้บริโภคไปฟังเสียงประมงจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
ส่วนในการตรวจ ปริมาณโลหะหนักในเนื้อสัตว์น้ำนะครับ ตอนนี้ตัวที่เจอเนี่ยจะยังไม่เกินของ ปริมาณที่ บริโภคได้ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
นะครับต้องบอกว่าเรื่องของการ